สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่มี energy ตรงกับคลิปนี้นะคะ เข้ามารับชมรับฟัง ยินดีมากๆเลยค่ะ กับการเข้ามารับชม แล้วก็มาร่วมสนับสนุนช่องทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตาม แล้วก็ Super Thanks นะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามาดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวนะคะ คลายปมปลดล็อกการเดินบนเส้นทางทางด้านจิตวิญญาณแม่หมอใช้ไพ่ในการสื่อสารและจิตวิญญาณของแม่หมอ เซนส์สัมผัส ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆ มีกำลังใจอย่างมากเลย เหมือนร้องขอไปจากจักรวาลด้วยแหละค่ะ ว่าขอให้คนที่มีพลังงานตรง คนที่พร้อมที่จะรับทั้งปาฏิหาริย์และพรต่างๆ เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอ ยินดีมากๆสำหรับเพื่อนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาในหัวข้อคลิปพรที่เพื่อนๆจะได้รับจากจักรวาล ไม่ว่าจะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จาก Higher Self นี่คือพรที่เพื่อนๆจะได้รับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นใคร แม่หมอไม่มาเช็คพลังงานแล้วนะคะ เพราะนี่ถือว่าเป็นพรและเป็นข่าวดีที่เพื่อนๆจะได้รับ ขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆค่ะ ขอพรที่เพื่อนๆกำลังจะได้รับ ในอีกเจ็ดวันนี้ พรที่เพื่อนๆจะได้รับในอีกเจ็ดวันนี้ ระบุชัดเจนเลยนะคะ กับพร ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ มาดูกันนะคะว่าพรที่เพื่อนๆจะได้รับคือเรื่องใดขอบคุณการนำทางของจักรวาลค่ะ สักครู่นะคะ แม่หมอขอให้ไพ่ให้คำตอบ พรที่เพื่อนๆจะได้รับ แม่หมอขอเปิดก่อนนะคะ อืมเป็นผู้ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดามีไกด์นำทาง มี Higher Self ทางด้านจิตวิญญาณ เพื่อนๆเหมือนได้คลายปมปลดล็อกอ่ะ อืม พรที่เพื่อนๆกำลังจะได้รับ เพื่อนๆจะได้ ผสานเข้ากับตัวตนภายใน จิตวิญญาณเดิมแท้ของเพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้รับเซนส์ญาณปัญญา และได้รับการคุ้มครองจากจักรวาล จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากไกด์ จากครูครูบาอาจารย์ เป็นพลังงานที่ ทุกๆท่านจะได้รับคือ ไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ Higher Self ด้านแสงเนี่ย เขาจะมาปกป้องไม่ให้พลังงานฝ่ายมืดอะไรอะมาทำลาย เหมือนปลดล็อก เหมือนเพื่อนๆได้ไปปลดล็อก บางคนปฏิบัติธรรม บางคนอยู่ในศีล บางคนอ่าเชื่อมต่อกับ Higher Self แล้ว แล้วก็ มีการทำสมาธิ มีการอ่าสวดมนต์แบบนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนแผ่เมตตาทำทาน Energy ของเพื่อนๆ เป็นคนที่ กำลังจะหลุดพ้นจากความลำบากยากไร้ พูดไง ความขาดแคลนทั้งหมดที่เพื่อนๆเคยเจอมา เพื่อนๆจะจบแล้ว ไม่ว่าจะเจอเรื่อง toxic สภาวะการงานการเงินที่ติดขัด จะเจอคน เหมือนเป็นคนที่ทำบุญกับคนไม่ขึ้นนะคะ เพื่อนๆ แล้วตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self จิตวิญญาณชั้นสูง ต้องการบอกว่าพรที่เพื่อนๆจะได้รับ เพื่อนๆได้รับการปกป้องดูแล และหลังจากนี้ไปเพื่อนๆจะ จบสิ้นสภาวะความ toxic ในชีวิต จบสิ้นสภาวะ ความยากลำบาก เพราะเพื่อนๆรู้เรื่องพลังงานแล้ว เดินทางทางด้านจิตวิญญาณแล้ว และได้รับเหมือนได้รับการเติมเต็มอ่ะ เหมือนเป็นคนที่มีอำนาจ มีพลัง มี passion มีไฟพร้อมพุ่งทะยาน โดยมี กายกายเนื้อเราอ่ะไม่สามารถมองเห็นได้ใช่ไหมเพื่อนๆ บางท่านอาจจะเห็นได้ด้วยความที่เขามีของเก่าของเดิม มีอ่าเซนส์ญาณปัญญาเดิมอยู่แล้ว จะสัมผัสได้ ไม่ว่าสายลมจอยจะเข้ามา ไม่ว่าไกด์อะไรจะเข้ามาก็ตาม บางท่านสัมผัสไม่ได้ แต่ขอให้รับรู้เลยค่ะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ครูครูบาอาจารย์ปกปักรักษาเพื่อนๆ และเป็นพลังงานที่ดีมากๆ ที่เพื่อนๆกำลังจะได้รับ เป็นพลังงานที่ เพื่อนๆกำลังจะได้มุ่งเป้าไปสู่ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตอะ แม่หมอมองเห็นของคนที่กำลัง พอพอถึงช่วงที่เราหลุดพ้นนะคะ เหมือนเพื่อนๆรู้ เรียนรู้เรื่องพลังงานและเดินทางทางด้านจิตวิญญาณ และรู้เรื่องของการเล่นแร่แปรธาตุ เมื่ออ่ะ passion passion เกิด อารมณ์เกิด อ่ะธาตุธาตุดินจะมาท้ายสุด จะบอกว่า ไฟ ลม น้ำ ไฟ น้ำ ลม เมื่อ action ลงมือทำสิ่งที่จักรวาลกำลังจะให้นั่นคือทรัพย์ ทรัพย์ที่กำลังจะเกิดกับเพื่อนๆแล้วเกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลัน ให้รักษาอยู่ในอยู่ในศีลอยู่ในธรรมการที่เราไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่ทำร้ายจิตใจใครไม่ไปติดตัดสินใครค่ะ ก็คืออยู่ในความเป็นกลางเชื่อว่าทุกท่าน มีไฟในการทำงานค่ะตอนนี้เป็นพลังอะเป็นพลังในสิ่งที่แม่หมอสัมผัสได้นะเป็นพลัง ขับเคลื่อนรวดเร็วและได้รับการรักษาปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self มาดูกันนะคะว่าพรที่เพื่อนๆกำลังจะได้ พรเพิ่มเติมที่เพื่อนๆกำลังจะได้ภายในเจ็ดวันนะ พรที่เพื่อนๆกำลังจะได้รับ อืม เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจริงๆปุ๊บปับฉับพลัน มองเห็นใครบางคนที่กำลังเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆด้วยค่ะ แล้วก็สารบางอย่างที่เพื่อนๆกำลังจะได้รับ ในเร็ววันนี้ อืม เพื่อนๆกำลังจะได้กลับบ้าน บ้านภายใน การเติมเต็มตัวเองอย่างแท้จริง ทางด้านจิตวิญญาณ คนที่พบแสงสว่างในชีวิต มันรวดเร็วจริงๆกับสิ่งที่เพื่อนๆได้รับอะ รวดเร็วจริงๆ เพื่อนๆได้รับการปกป้องดูแลจากจักรวาลจาก Higher Self จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากครูครูบาอาจารย์ และทุกท่านอยากจะบอกเพื่อนๆว่าเพื่อนๆกำลังจะค้นพบศักยภาพที่แท้จริงภายในของตัวเอง และได้บางท่านบางคนได้ออกมาเผยแพร่ ความเป็นตัวเองแล้ว ไม่ว่าเหตุการณ์ใดจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆก็ตาม ทุกอย่างมันผ่านไปแล้วค่ะเพื่อนๆ อย่าเก็บเอาอดีต อย่าเก็บเอาเรื่องราวในอดีต มา มา ทำให้ปัจจุบันขณะของเพื่อนๆไม่สามารถไปต่อได้ ปล่อยวางกับทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น balance ความเป็น เป็นตัว เป็นตัวเพื่อนๆอะอยู่ใน vibration บวกๆ อยู่ใน energy ดีๆ แล้วจักรวาลอะเพื่อนๆจะได้รับสารจากจักรวาลมากยิ่งขึ้น จักรวาลในที่นี้แม่หมอเหมา แม่หมอรวม Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพที่ปกปักรักษาเพื่อนๆ อ่า ไม่ว่าจะเป็น ที่เพื่อนๆนับถือหรือถึงวาระที่ทุกท่านกำลังจะเข้ามาปกปักรักษาเพื่อนๆ ไกด์ นางฟ้า อ่า เทวดาประจำตัว พ่อซื้อแม่ซื้อหรือบรรพบุรุษของเพื่อนๆ ที่เขามาสื่อสารในวันนี้ พลังงานลงมาเยอะมากๆอะ เพื่อนๆ โดยที่ เพื่อนๆผ่านไปได้ แม่หมอจะพูดแต่พรแล้วกันนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าเพื่อนๆปฏิบัติมาดีแล้ว แล้วก็เข้าใจในด้านจิตวิญญาณ คนที่เดินมาทางด้านจิตวิญญาณ มองให้เห็นตัวเองว่าครบพร้อมอะไร ขาดหรืออะไร สิ่งที่ขาดจากภายนอกแปลว่าภายในของเพื่อนๆขาด ไปเติมเต็มจากภายในได้เลย จักรวาลพร้อมช่วยเหลือ เปิดรับ เพื่อนๆต้องเปิดรับ เปิดใจกว้าง เปิดเผยความต้องการ เปิดเผยศักยภาพของตัวเอง บางคนบางท่านออกมาเป็นผู้ให้ ให้ทาน ให้ศีล ให้ความรู้ แบ่งปันในสิ่งที่ตัวเองมี และไม่เดือดร้อนตัวเอง ไม่เดือดร้อนผู้อื่น สิ่งนี้แหละค่ะ จักรวาลกำลังจะมอบ ความมหัศจรรย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆ การปกป้อง การดูแล เพื่อนๆลุยเลย take action ในสิ่งที่เพื่อนๆทำเลย ไม่ว่าจะเป็นงาน ไม่ว่าจะเป็นอ่าการพูด การเจรจา การสื่อสาร การอ่ากระทำอะไรก็ตาม หรือการไปพบเจอใครก็ตาม เมื่อถึงช่วงเวลาถึงพร้อม มีคนที่กำลังจะได้เจอ เหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน เป็นเรื่องที่ดีค่ะ เหมือนตื่นโพล่งอ่ะเพื่อนๆ ตื่นโพล่งกับจิตวิญญาณแล้วเข้าสู่ การเดินทางทางด้านจิตวิญญาณ แต่ต้อง balance นะ balance หยินและหยาง balance ความเป็นตัวเอง ไม่มุทะลุจนเกินไป เวลาเราได้ยินสายสัญญาณอะไร ให้ไตร่ตรองดีๆว่า สัญญาณที่ได้ คำที่ได้ ข้อความที่ได้อะ ก่อให้เกิดประโยชน์ไหม พอก่อให้เกิดประโยชน์ สิ่งนั้นเดือดร้อนตัวเอง เดือดร้อนผู้อื่นไหม ถ้าสายสัญญาณนั้นยังไม่ถึงวาระที่พร้อมที่จะทำ เราก็จดบันทึกได้ จดบันทึกไว้ก่อน หรือ สิ่งสิ่งนั้นจะได้ทำในเร็วๆวันนี้ ไม่เกินเจ็ดวัน เพื่อนๆ ไม่เกินเจ็ดวัน จะได้ออกจากสภาวะความยากจน ความลำบาก ได้รับการปกป้อง มีใครบางคนกำลังจะเดินทางเข้ามา และ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ได้รับสายสัญญาณจากจักรวาลด้วย สำหรับคนที่ปฏิบัติจะหลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวร จะพูดอย่างนี้ก็ได้ หลุดพ้นจากวิบาก หลุดพ้นจาก บททดสอบ ผ่านบททดสอบ เนี่ย เป็นอะไรที่ น่ายินดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะการที่เราได้ผ่านบททดสอบแปลว่าเราจะไม่กลับไปเล่นแหละกับสภาวะนี้ เชื่อว่าหลายๆท่าน ยอมรับคำทำนาย แม่หมอก็ขอกลับบ้านด้วยเช่นกัน และบ้านที่แท้จริงของเราก็คือภายในนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ภายในตัวตนของเรา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถกลับบ้านได้เสมอ บ้านที่เป็นตัวเรา บ้านที่เป็นจิตวิญญาณภายใน เสียงที่อยู่ภายในจะนำทางเราไปสู่ความสำเร็จในชีวิต เชื่อว่าเพื่อนๆกำลังเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์ที่สุดและความอบอุ่น ทั้งภายในและภายนอก มีคนได้งานใหญ่ด้วยนะ เหมือนโปรเจกต์ใหญ่ๆ งานใหญ่ๆ เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบ ไปของชิ้นใหญ่อะเพื่อนๆ ไปของชิ้นใหญ่ ที่กำลังจะได้ เพียงเพื่อนๆ เปิดรับ ยินดีมากๆค่ะ กับพรที่เพื่อนๆกำลังจะได้รับ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจ ทุกการติดตาม ทุก Super Thanks ทุกการเข้ามาดูดวงกับแม่หมอ ขอบคุณมากๆค่ะ ยินดีมากๆเลยที่ได้พบกัน ขอบคุณค่ะ